สวัสดีค่ะ อีฟจาก starguidancetarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านไพ่ทำนายดวงประจำเดือนสิงหาคมสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนนะคะ หรือระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมค่ะ คลิปนี้สามารถรับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ ก่อนอื่นต้องขออภัยนะ ในเดือนที่ผ่านๆมาไม่สามารถที่จะทำดวงได้สมบูรณ์นะคะ บางเดือนก็อาจจะขาดตกบกพร่องไปนะสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนไม่แน่ใจว่าเดือนที่แล้วแล้วก็เดือนถัดไปเดือนก่อนหน้านี้เนี่ยได้ทำหรือเปล่านะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะเนื่องจากมีหลายๆปัจจัยเข้ามานะให้อีฟต้องแก้ไขปัญหานะคะ มีหลายๆเรื่องเลยจริงๆนะคะ ก็เลยอาจจะทำให้มีเวลาโฟกัสตรงนี้ได้น้อยหน่อยนะ ในเดือนนี้เราเริ่มต้นกันใหม่แล้วกันนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าในเรื่องของตัวตนเนี่ยมันมาดีแหละนะทรงมันมาดีและมีกำลังใจมีพละกำลังที่จะต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาต่างๆนานาที่มันเกิดขึ้นนะคะ มีความมั่นอกมั่นใจ มีความจริงๆแล้วไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของความมีทิฐิก็ได้ มีความเป็นตัวของตัวเองสูง มีศักดิ์มีสีอะไรแบบนี้นะคะ แต่ก็อยากจะเตือนไว้ว่าบางครั้งการที่เราคิดว่าเฮ้ยเราเก่งเราทำอะไรได้ด้วยตัวของเราเองคนเดียวอะในบางเรื่องในบางบริบทเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ เราอาจจะต้อง อ่อนน้อมถ่อมตน รู้จักประมาณตนนะคะ ขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นให้เป็นบ้างเงี้ยนะ มันก็อาจจะเป็นข้อดีกับเราในบางมุมในบางด้านเหมือนกันนะคะ ในเรื่องของการเงินจริงๆแล้วไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งยินดีด้วยนะคะ ในเดือนนี้เงินไหลเงินทองไหลมาเทมา แต่ก็ต้องบอกเลยว่าไอ้ที่มันไหลมาเทมามันไม่ใช่เพราะปาฏิหาริย์มันไม่ใช่เพราะว่าเรามูเราสวดว่าขอให้ได้เงินแล้วเงินลอยหล่นทับมา คือมันก็เกิดจาก แรงกายแรงใจที่เราลงทุนทำไปอะไม่ว่าจะเป็นงานในด้านสายไหนก็ตามนะคะ มันเลยมีเข้ามาให้ใช้ให้สบายใจนะคะ แต่อาจจะต้องระมัดระวังว่าบางคนเนี่ยอาจจะหมดเงินไปในเรื่องของสุขภาพร่างกายได้นะ การปรนเปรอตัวเองให้รู้สึกมีความสุขงานเลี้ยงเฉลิมฉลองอะไรแบบนี้นะคะ รายจ่ายอาจจะมีเยอะด้วยกิเลสตัณหาของเราอย่างเงี้ยอาจจะต้องระมัดระวังใช้จ่ายตามอารมณ์อะคือเห็น Shopee ลดนะเที่ยงคืนใดๆอย่างเงี้ยกดใหญ่เลยนะคะ ทั้งที่เราอาจจะไม่ได้อยากได้มันจริงๆอย่างเงี้ยอาจจะต้องเลือกซื้อของที่จำเป็นหรือของที่มีประโยชน์สักหน่อยในช่วงนี้นะคะ ในเรื่องการติดต่อสื่อสารอยากให้ระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าอาจจะมีการใช้คำพูดอาจจะเป็นเราหรืออาจจะเป็นฝ่ายอื่นนะมีการใช้คำพูดการสื่อสารที่มันผิดพลาดไม่เคลียร์ไม่ชัดเจนทำให้เกิดการเข้าใจผิดกันได้เหมือนกันนะคะเสียงานเสียการได้เหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งที่อีฟเห็นเนี่ยบางคนมีเกณฑ์ที่จะ relocate มีการ relocation มีการย้าย ที่ฐานการทำงานแบบเหมือนจะว่าไม่ได้ตั้งตัวก็ไม่เชิงเหมือนเราอาจจะรู้อยู่แล้วอะบางคนยกตัวอย่างนะสมัครงานไว้รู้อยู่แล้วว่าถ้าได้งานเนี้ยจะต้องย้ายแน่ๆแต่เราก็ชะล่าใจไงแบบว่ายังไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากบังเอิญงานเนี้ยดันเรียกเราขึ้นมาแล้วเราไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้เตรียมพร้อมอะค่ะมันอาจจะทำให้เรารู้สึกตึงเครียดอีฟรู้สึกว่าในเดือนนี้สิ่งที่มันตึงเครียดคือสิ่งที่เราไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้ตั้งรับไปก่อนชาวลัคนาราศีเมถุนอย่างที่อีฟบอกไปเป็นคนที่มีทิฐิอะนะเหมือนกับว่าขายหน้าไม่ได้นะฉันจะผิดพลาดฉันจะแบบว่าขายหน้าไม่ได้เจ็บได้แต่ขายหน้าไม่ได้อะไรประมาณนี้นึกออกไหมนะคะมันก็เลยทำให้เราเนี่ยเครียดว่าเฮ้ยมันไม่เป็นไปตามแผนมันแบบว่าไม่ได้เตรียมตัวไว้ตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยอาจจะทำให้เราเกิดภาวะเครียดได้ในบางคนเนี่ยมีเรื่องของการนอนไม่หลับนะวิตกกังวลกลัว วิตกกังวลไปเรื่อยนะแล้วบางคนก็อาจจะมีแบบเครียดลงกระเพาะกรดไหลย้อนปวดหัวไมเกรนใครที่เป็นอยู่แล้วมันอาจจะกลับมานะคะอาจจะต้องระมัดระวังตรงนี้ให้ดีนิดนึงเนาะในเรื่องคู่ครองบอกเลยว่าในเดือนนี้พาร์ทได้พาร์ทเพราะว่ามันเป็นช่วงเดือนของการที่เรารู้สึกว่ามันอีลุงตุงนางอะสิ่งที่มันอยากได้คนที่อยากได้บางทีนะ พบเจอแล้วล่ะแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ชอบเราแบบเนี้ยส่วนไอ้คนที่แบบว่าไม่ได้ชอบเนี่ยดันมาปรากฏตัวให้เห็นอยู่บ่อยๆจะเป็นประมาณนี้ก็ได้ค่ะอีกอย่างนึงลืมบอกไปในเรื่องของการสื่อสารนะอย่างที่อ่านไปตั้งแต่ตอนแรกนะอาจจะมีการสื่อสารที่ผิดพลาดได้ใช่ไหมคือตรงเนี้ยใครที่ทำงานกับผู้น้อยกว่ามีอายุน้อยกว่าประสบการณ์น้อยกว่าอาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะมันทำให้เสียงานเสียการหรือเสียเรื่องได้แล้วเราต้องมาคอยจัดการแก้ไขปัญหาอย่างที่บอกไปว่าอาจจะทำให้เราเครียดนิดหนึ่งเนาะแต่ใดๆแล้วการเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันก็ เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะเหมือนกับ เป็นโอกาสใหม่ๆที่เราจะได้รับซึ่งโอกาสตรงนี้ดูสิมันเป็นมือยืดเหรียญออกมาเป็นโอกาสที่ค่อนข้างใหญ่นะคะแล้วบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันใหญ่เกินตัวด้วยซ้ำไปแต่มันต้องเกิดการเรียนรู้มันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงอ่ะมันถึงจะประสบความสำเร็จนึกออกไหมพยายามเนี่ยมีไพ่อันนี้ที่อีฟเปิดขยายมานะคะเขาบอกว่าให้ดึงความเป็น artist ของในตัวเราออกมาคือเชื่อว่าเรามีความสามารถอะไรบางอย่างในเรื่องของการคิดวิเคราะห์ มีความสามารถลึกๆที่อยู่ในตัวเราอะในที่มันเกี่ยวข้องกับด้านศิลปะไม่ว่าจะเป็นศิลปะการพูดการเจรจาใดๆอย่างเงี้ยเรามีเพียบพร้อมนะดึงศักยภาพตรงเนี้ยออกมาค่ะอีกอย่างหนึ่งที่เปิดเพิ่มมาได้นะคะมี animals กับ children เรามีพลังงานที่ดีที่จะเข้าอกเข้าใจผู้อื่นนะไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่เรามีความเอื้ออารีอยู่ใกล้เด็กเด็กก็รักอย่างเงี้ยนะคะหรืออาจจะเป็นเด็กที่ผู้ใหญ่รักก็ได้นะมันเป็นประมาณนี้ใดๆในเดือนนี้สิ่งที่ชาวลัคนาราศีพฤษภควรไม่ใช่ราศีพฤษภชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะควรระมัดระวังก็คือการมีทิฐิอิงพยองเกินไปหรือการที่รู้สึกว่าฉันเก่งแล้วไม่ต้องเตรียมตัวหรอกเรียกก็เรียกละกันบางคนจะรู้อยู่แล้วว่าจะต้องถูกเรียกสัมภาษณ์ในเดือนนี้ บางคนรู้อยู่แล้วจะต้องเปลี่ยนไปทำงานที่นี้อะไรแบบนี้ค่ะ คือเตรียมตัวไว้ก่อนเลยอย่าคิดว่าเฮ้ยใกล้ๆเราค่อยทำก็ได้เรียกก่อนแล้วค่อยทำก็ได้ พอมันใกล้อ่ะเราจะเครียดนะคะ มันจะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวทีนี้เราไปดูเรื่องความรักกันหน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เริ่มที่คนโสดก่อนเลยเนาะ คนโสดโสดต่อได้นะคะ อยู่แบบสวยๆ หล่อๆ เชิดๆ มีเงินใช้นะคะสมดุลกับชีวิตของตัวเองอะไรเงี้ย ดูสิไพ่ Love Yourself First ก็ออกมา Finance and Career Distance Factor คือเวลาเราเจอใครเนี่ย ในช่วงนี้รู้สึกว่ามันมีความแตกต่างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมบางคนเจอแบบชาวต่างชาติอะไรแบบนี้เป็นไปได้นะ หรือคนที่เขามีเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ mindset ตรรกะอะไรบางอย่างที่มันต่างจากเราค่อนข้างเยอะแล้วเราเนี่ยก็เป็นตัวของตัวเองสูงอย่างที่อีบอกไปชาวลัคนาราศีเมถุนมีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะอีก็เลยรู้สึกว่าคนโสดอย่าเพิ่งไปโฟกัสอะไรมากมายเกี่ยวกับความรักเลย balance ตัวเองรักตัวเองให้เป็นนะคะจะแก้ไขปัญหาหน้าที่การงานไปก่อนเนี่ยแล้วเงินมันเข้ามาด้วยอ่ะมันโสดแบบไม่เศร้าอ่ะมันโสดแบบคนรวยอ่ะมันโสดแบบมีระดับนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าได้ไปวิตกกังวลอะไรว่าฉันยังโสดอยู่เลยอะไรแบบนี้ปล่อยผ่านมันไปก่อนในเดือนนี้มันอาจจะไม่ได้โดดเด่นในเรื่องความรักนะมันไปโดดเด่นในเรื่องของการ relocation การเริ่มต้นงานใหม่การได้รับโอกาสใหม่ๆแบบเนี้ยซะมากกว่านะคะเป็นกำลังใจให้นะต่อมาสำหรับคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะสถานะไม่ชัดเจนคลุมเครือนะคะเป็นไงบ้างโอ้โหมีหลายความคิดเลยกระจัดกระจายพูดไม่ถูกรู้สึกยังไงพูดไม่ออกบอกไม่ถูก reconciliation ด้วยหรอคือรู้สึกว่าคู่รักเราเนี่ยการที่เราคบกันอยู่แบบนี้มันมี attraction แน่นอนแหละแต่ความรู้สึกมันกระจัดกระจายมันว้าวุ่นใจไปหมดเลยอ่ะมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อาจจะเข้ากันไม่ได้หรืออาจจะเข้ากันได้แล้วก็มีความรู้สึกอะไรหลายๆอย่างที่มันปะปนกันไปแต่รวมๆที่สรุปมาเนี่ยมันรู้สึกเหมือนเราแบกรับเรารู้สึกเหนื่อยแต่ยังมีความไว้เนื้อเชื่อใจมี reconciliation กลับมาด้วยมีการพิจารณามีการเอื้อเอ็นดูกันมีการยื้อกันน่ะในความรู้สึกอีว่าลึกๆแล้วชาวลัคนาราศีเมถุนอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันดูแบบตึงๆอ่ะมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องพิจารณานะอาจจะเป็นในเรื่องฐานะในเรื่องตรรกะความคิดหรืออะไรที่อีพูดไปแล้วแบบเนี้ยนะคะแต่มันดูมีพลังงานของความยื้อกันนั่นหมายความว่ามันอาจจะไม่หมดบุญหมดกรรมกันน่ะเราอาจจะทำบุญทำกรรมอะไรบางอย่างร่วมกันไว้แล้วมันยังตัดกันไม่ขาดอันที่จริงแล้วในเรื่องกรรมเวรเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่เราเขาเรียกว่าอะไรจะไม่ได้เป็นการอุปโลกนะแต่มันเป็นตัวแทนของการที่เราจะมาพูดว่า มันเป็นตัวแทนของการที่เรามาพูดอะมาพูดแทน เขาเรียกว่ามันเป็นกรรมนะที่ยังต้องอยู่ด้วยกันแต่อีฟว่าจริงๆแล้วอะสิ่งเนี้ยที่เรียกว่าเป็นกรรมเราสามารถตัดสินใจได้เองอะเราสามารถเลือกหรือว่า ตัดสินใจตัดเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยแบบเลือกโชคชะตาที่เราจะเดินได้ด้วยตัวของเราเองถ้าเรารู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันตึงมากเกินไปมันแบกรับมากเกินไปมันเหนื่อยมากเกินไปเราสามารถยุติความรู้สึกตรงนี้ได้ Reconciliation เนี่ยมันอาจจะหมายถึงการมาเนี่ยเพื่อเจอกันพบเจอกันเพื่อชดใช้กรรมให้หมดสิ้นแบบนี้ก็ได้นะคะแต่อีฟรู้สึกว่ามันยังยากอยู่เพราะมันมีไพ่ trust มันมีไพ่ของความหวังเล็กๆเกิดขึ้นในใจนะคะเดี๋ยวขอขยายเพิ่มให้หน่อยแล้วกันไพ่บอกอะไรได้อีก ดูยืดเยื้ออย่างที่อีฟบอกไปดูยืดเยื้อมากดูเหมือนตัดกันไม่ขาดทะเลาะกันกี่ทีปรับความเข้าใจกันกี่ทีมันไม่ได้ดั่งใจนะแต่มันยอมที่จะอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยแบบเนี้ย นะคะก็ฝากไว้ให้คิดแล้วกันถ้าเรารู้สึกว่ามันหนักเกินไปนะบางคนเนี่ยไม่ได้ต้องบอกกันเลยว่ามันเร่งไม่ได้นะบางคนมันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยให้เราเข้มแข็งกว่านี้หน่อยให้ใจได้มันดีกว่านี้หน่อยเราถึงจะกล้าที่จะเดินออกมาก็ขอเป็นกำลังใจให้แต่อีฟจะบอกให้ว่าการอยู่แบบนี้ มันเหมือนเป็นความหวังใจเนาะแต่ถ้าความทุกข์มันมากกว่ามันก็อาจจะไม่ได้เรียกว่าความรักนะคะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วกันเนาะ ต่อมาไปที่คนที่มีคู่ครองชัดเจนและมีคนรักมีแฟนมีสถานะชัดเจนเป็นไงบ้าง Tower เลยเหรอ ช่วงนี้ทะเลาะกันบ่อยอะเปล่า Children pay attention to the red flag แล้วก็ it's safe for you to love นะคะแน่นอนพลังงาน Tower ขึ้นมาเรื่องของการทะเลาะกันเข้าใจผิดเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ Children อาจจะเกี่ยวในเรื่องของครอบครัวได้ด้วยมีเขาเรียกว่าอะไรอะ มีเด็กมาเป็นตัวแปรการถกเถียงกันในเรื่องของลูกความมั่นคงของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้นะคะหรือสำหรับบางคนอาจจะหมายถึงบุคคลที่3ซึ่งบุคคลที่3ในที่นี้อีฟไม่ได้มองเห็นว่าเป็นภาพของเชิงชู้สาวแต่จะหมายถึงเพื่อนฝูงคนรอบข้างบุคคลที่3อ่ะใครก็ได้ที่มาเป็นตัวแปรให้ความสัมพันธ์ของเรามันแบบ มีทิศทางที่เปลี่ยนไปอย่างเช่นอีฟยกตัวอย่างว่าบางทีเนี่ยเรามีปัญหากับผู้ครองคนรักแล้วเราไปปรึกษาคนคนหนึ่งแล้วคนคนนี้ก็มีอิทธิพลในการตัดสินใจของเรามาพูดว่าเธอฉันว่านะมันไม่ดีหรอกเธอทำแบบนี้แบบนี้ดีกว่าแล้วเราดันหูเบาไปฟังอ่ะเนี่ยบุคคลที่3อ่ะจะทำให้เราอ่ะรู้สึกลังเลแล้วก็มีผลต่อการตัดสินใจในเรื่องของครอบครัวเราเพราะฉะนั้นอีฟรู้สึกว่าในเดือนนี้เป็นไปได้ก็อย่าไปปรึกษาคนอื่นมากเลยเอาแค่เราสองคนให้รอดก่อนจริงๆเนี่ยเห็นไหมพอเราสองคนเนี่ย is it safe for you to love มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราอย่าไปฟังเสียงรอบข้างให้มากนักนะคะเดี๋ยวขอเปิดเพิ่มหน่อย จริงๆความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ได้รุนแรงมันก็เป็นการแบบเขาเรียกว่าอะไรอะลิ้นกับฟันกระทบกันทั่วไปทะเลาะกันทั่วไปความสัมพันธ์นี้ยังไปต่อได้แต่มันก็ไปแบบ ลวกๆส่งๆนะ เปลี่ยนผ่านไปอย่างรวดเร็วอีฟรู้สึกว่าเอาในทางที่ดีเนี่ยเราอาจจะต้องหา ช่วงเวลาที่เหมาะสมใจเย็นแล้วก็เปิดใจพูดคุยกันสักหน่อยอาจจะดีกว่านะคะไม่ใช่ปล่อยให้มันจบๆผ่านๆไปบางเรื่องเนี่ยเหมือนจะจบเหมือนจะผ่านแบบช่างมันเถอะลืมๆมันไปแต่ในใจเราไม่จบนะมันแปลว่าไม่จบนะคะไม่ใช่ จบละกันแต่ในใจมันคือแบบมันไม่จบอะยังไงมันก็คือไม่จบนึกออกปะประมาณนี้นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะในเดือนนี้มันอาจจะไม่ใช่เดือนที่แบบโดดเด่นในเรื่องความรักอะไรก็ไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานละกันเนาะแล้วก็การเงินก็ดีอยู่แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะก็ขอฝากช่อง IG ไว้ด้วยนะคะ starguidancetarot สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ